งั้นเชิญขึ้นมาเลยนะครับผม ครับ คือ session ของเราวันนี้นะครับ จริงๆจะมาพูดถึงเรื่องของ decarbonizing the built environment ก็ง่ายๆเลยจะมี เป็นการพูดถึง whole life cycle ของตัว built environment ว่าเรามีอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องของ embodied carbon emissions มี operational carbon emissions แล้วก็มีเรื่องของ financing ที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่สำคัญนะครับ เพราะคนอาจจะไม่ได้คิดถึงว่า ทำเรื่องของ real estate เนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างมาประกอบ เพื่อให้มันสู่ไปถึงความสำเร็จของความยั่งยืนนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมขอส่งต่อให้คุณพี่เปนิตราเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าถึงเนื้อหาที่มี guest speaker ของทาง UOB มาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าในเรื่องของ decarbonizing built environment เราทำอะไรได้บ้างนะคะเราเข้ามาถึงคำถามแรกก่อนดีกว่าว่าทำไม built environment ถึงเป็น segment ที่สำคัญนะคะที่เราควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องของการ decarbonizing นะคะ อันสไลด์นี้จะโชว์ fast forward ไปในปี 2050 นะคะ จาก study ของ IEA บอกว่าในปี 2050 เนี่ยเราจะมีประชากรโลกเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 27%หรือว่าจะมีประชากรเพิ่มขึ้นถึง 9,800 ล้านคนนะคะ และส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่เกือบ 70%ของประชากรทั้งหมดจะอาศัยอยู่ในชุมชนเมือง สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่าอย่างนี้อาคารที่อยู่อาศัยก็จะต้องเพิ่มขึ้นอีกถึง 100%นะคะ เพื่อจะ support การเจริญเติบโตของประชากรเหล่านั้นนะคะ ในขณะที่ทุกวันนี้วัสดุก่อสร้างที่เราใช้นะคะมีจำนวนถึงประมาณ 42,400 ล้านตันต่อปีนะคะ carbon emission จากกิจกรรมการก่อสร้างเนี่ยคิดเป็นประมาณ 39% ของ segment ของการ emission ของ segment นี้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วถ้าเราจะต้องมีทรัพยากรเราจะจัดการทรัพยากรยังไง เพื่อจะรองรับการเจริญเติบโตหรือการขยายของเมืองอย่างนี้นะคะ นอกเหนือจากนี้แล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ทำไมธุรกิจถึงจะต้องเริ่มมาดูเรื่องของการจัดการของความยั่งยืนนะคะ มีแรงผลักดันจากหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ประชาคมโลกถึง 145 ประเทศแล้วนะคะ วันนี้ที่commit เรื่องของ Net Zero ไม่ว่าจะเป็นปี 2050 2060 หรือ 2065 นะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือจะมีกฎระเบียบ กฎเกณฑ์ กฎหมายต่าง ๆ ที่จะออกมาผลักดันเรื่องนี้นะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของภาครัฐแล้วยังมีเรื่องของ Investor เรื่องของ Stakeholder อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า SME หรืออย่างเมื่อกี้session เมื่อกี้นี้อย่างของ AWC ก็มีการบอกว่าอ่ะบริษัทใหญ่ๆ จะต้องเริ่มเข้ามาดูว่าบริษัทใน supply chain หรือ value chain จะมีการจัดการเรื่องด้านของความยั่งยืนยังไงนะคะ session วันนี้เราเลยเชิญผู้เชี่ยวชาญคุณเรียงสอนนะคะจาก EEC Lincoln นะคะ วันนี้จะมาเล่าให้เราฟังว่าในเรื่องของ built environment นะคะ ใน life cycle เนี่ยเราทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง ตั้งแต่ในเรื่องของดีไซน์ เรื่องของการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างนะคะ เรื่องของการก่อสร้างเองหรือเรื่องการใช้ตึกนะคะ ถัดไปขอเชิญคุณยุนสอนค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับต้องขอขอบคุณ UOB นะครับที่ได้ ให้ผมมาช่วยให้ข้อมูลกับทุกท่านแล้วกันว่าการที่เราจะดูในส่วนของตัว Design and Material Sourcing เนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างในเชิงการออกแบบ เข้าใจว่าทุกท่านน่าจะ ได้ข้อมูลจากเมื่อเช้ามา เยอะสักประมาณหนึ่งแล้วเราอยากจะให้ดูง่ายๆนะครับว่า ถ้าเรามองไปในเรื่องของตัวดีไซน์เนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้าง เพื่ออ้างอิงสิ่งที่คุณพินิธานแจ้งไว้นะครับก็คือตัวเลข 39 37 40% ในส่วนช่วง 5 ปีเนี่ยมันสวิงอยู่ประมาณนี้ทั้งหมดนะครับเรื่องของกิจกรรมการก่อสร้างที่จะมีการปลดปล่อยเรื่องของตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตัวนี้เราเป็นข้อมูลไม่ได้ใหม่แต่ว่าตัวที่เราเห็นอยู่ในจอเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของข้อมูลที่ทาง UN ได้แจกแจงให้ชัดผมว่าตัวนี้มันชัดมากแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ทีนี้สิ่งที่เราจะมาดูในฐานะผู้ออกแบบก็คือเป็นต้นน้ำเลยเนี่ย เพื่อที่จะได้ให้ทุกท่านเนี่ยไม่ได้กังวลเกินไปว่า ในส่วนการที่เราจะลงทุนไปเนี่ยมันจะมีเรื่องของตัวพรีเมียมอะไรต่างๆแค่ไหนอย่างไรเรามาดูกันง่ายๆนะครับว่าถ้าเราแบ่งเป็นในเรื่องของตัวงานโครงสร้าง นี่คือสัดส่วนที่เป็นเรื่องของตัวการปลดปล่อยตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในส่วนประกอบของตัวโครงสร้างหลัก ยกตัวอย่างเช่นถ้ามันจะเป็นในส่วนของตัวคานพื้นเสาฐานรากอะไรต่างๆถ้าดูจากฉากนี้นะครับเห็นได้ชัดว่า ในส่วนของพื้นเนี่ยมีการใช้ปริมาณเรื่องของวัสดุเยอะสุด ฉะนั้นในการออกแบบของเราเนี่ยเราจะมองในส่วน2ส่วนสำคัญก็คือว่า เรามองเรื่องของการ ลดปริมาณก่อนก็คือดูเรื่องวัสดุหลักๆว่าในส่วนวัสดุที่เราใช้ในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้มีวัสดุใหม่เยอะนะครับมันเป็นวัสดุที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วเราจะลดอย่างไรในตลาดก็มีการผลักดัน ถ้าในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็จะปีหน้าเนี่ยจะมีเรื่องกฎหมายใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการควบคุมต่างๆก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจ ตัวที่เหลือเนี่ยก็เป็นเรื่องของระบบที่เราจะเลือกใช้ถ้าดูจากฉากที่ยาวที่สุดเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเราเปลี่ยนเรื่องของตัวคุณสมบัติของเขาถ้าเราเลือกใช้ในส่วนที่ไม่ใช่คอนกรีต ที่เป็นเรื่องของ emissive carbon ค่อนข้างจะสูง เรามาใช้ไหม เราก็มีดูอยู่กับทางซัพพลายเออร์นะครับว่าถ้าเราจะเป็นเรื่องของตัวส่วนที่เป็น timber engineered wood มันจะสามารถลดเรื่องของตัว carbon emission ได้อย่างไรนะครับอันนี้ในส่วนของตัวโครงสร้าง ทีนี้ถ้ามาดูในส่วนของตัวเรื่องของ building services เรื่องของตัว MEP equipment เนี่ย สัดส่วนของ embodied carbon ที่มันฝังอยู่ในตัวอุปกรณ์ต่างๆมันจะเป็นในส่วนของตัว เราเรียกว่าเรื่องของตัว cycle เขานะครับก็คือ cradle to gate จากการที่เขาผลิตเลือกใช้วัสดุเข้าสู่กระบวนการลายผลิตต่างๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่นำไปสู่เรื่องของตัว carbon emission เนี่ยมันมากถึง 92% เพราะฉะนั้นจากเห็นภาพรวมเนี่ยก็คือว่าถ้าเราสามารถเลือกใช้วัสดุ ได้ตรงตามโจทย์ได้ตรงตาม requirement เนี่ยมันจะสามารถลดในส่วนของตัว Embodied carbon อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ 2 ส่วนที่เรามองเรื่องของตัว โครงสร้างกับเรื่องของ MEP นะครับ ถัดไปเนี่ยหลังจากที่เราทราบแล้วว่าในส่วนของตัว emission เนี่ย มันมาจากตรงไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้พอดูในภาพรวมที่เรามองว่า ในเรื่องของวัฏจักรของการประเมินคาร์บอนทั้งหมดเนี่ย จากตารางง่ายๆ คิดว่าน่าจะคุ้นชินกันนะครับขออนุญาตนิดเดียวก็คือว่าเรามองเรื่องของตัว upfront embodied carbon ก็คือ stage ที่เป็น cradle to practical completion ก็คือจากเริ่มเลือกวัสดุเลือกอุปกรณ์ต่างๆ มาใช้ เข้าสู่ขั้นตอนการผลิตต่างๆนะครับ มันก็คือ stage A1 ถึง A5 วันนี้เราโฟกัสในส่วนนี้ เราจะสามารถลดได้มากน้อยแค่ไหน นอกเหนือจากนี้เราเห็นเรื่องของวัฏจักรแล้ว เราจะนำเรื่องของตัว sustainable design มาใช้นะครับ ของเราเนี่ยบริษัทเราเนี่ย ก็คือเราใช้เกณฑ์ของสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษก็ดีอเมริกาก็ดี สิงคโปร์ก็ดีฮ่องกงก็ดีเนี่ยเราพยายามจะเอาตัวที่มันเหมาะสมที่เราใช้ได้อ่านเข้าใจง่าย มันก็เลยมาเป็นเรื่องของตัวเราใช้ของ RIBA ที่เป็นจากอังกฤษ เราใช้ในส่วนของ IStructE เราจะเห็นขั้นตอนการทำงานต่างๆ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัว หน้าจอทางด้านขวานะก็จะเห็นว่าในขั้นตอนต่างๆของการออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว feasibility strategic planning อะไรต่างๆ ไล่มาถึง concept schematic อะไรต่างๆเนี่ยเราจะคำนึงถึงเรื่องของปริมาณคาร์บอนจากวัสดุที่เราเลือกใช้ ฉะนั้นขั้นตอนต่างๆ มันจะมีความสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนที่เราจะรู้ว่า อย่างเช่นพื้นชุดหนึ่ง ถ้าเราเลือกใช้คอนกรีตเราเลือกใช้ไม้เนี่ย ความแตกต่างหรือปริมาณคาร์บอนที่มีการกระจายออกมาเนี่ยมันจะมีสัดส่วนเท่าไหร่อย่างไรนะครับ นี่คือในส่วนของการออกแบบ จริง ๆ ตัวนี้ต้องเรียนว่าไม่ได้ใหม่นะครับ ไม่ได้เป็นการเพิ่มภาระให้กับทางผู้ประกอบการหรือผู้ลงทุนเลย มันเป็นส่วนที่ในส่วนของทางผู้ออกแบบเนี่ยมันจะต้องมีการคำนึงถึงอยู่แล้ว ถัดมาเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เราเห็นแล้วว่าเรา มีการกระจายมีการแพร่คาร์บอนอย่างไร เรามีขั้นตอนการทำอะไร เราทำอย่างไร ในส่วนของเราเองนะครับ ก็จะเป็นอาคารที่เราทำเองเลยนะครับ เราเลือกใช้ในส่วนที่เป็นมันเป็น office building เราเป็นอาคารเล็กๆ บริษัทเล็กๆนะครับ เราพยายามจะดูว่าในสัดส่วนที่มันเป็น embodied carbon emission เนี่ยมันมีสัดส่วนเท่าไหร่ แม้กระทั่งจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เรายอมลองท้าทายตัวเองว่า ถ้าเราจะเปลี่ยนวัสดุ ให้มันเป็นในเรื่องของเป็น conventional ซึ่งก็เป็นในส่วนของภาพที่ 2 จากทางด้านขวา หรือภาพสุดท้ายเนี่ยก็คือว่าถ้าเราจะลองใช้วัสดุที่มันเป็น embodied carbon ต่ำๆอย่างเช่นไม้นะครับ เราจะสามารถที่จะดูปริมาณสุดท้ายว่า ในส่วนของตัว cradle to gate เนี่ยมันมีการกระจายมีการแพร่คาร์บอน emission แค่ไหน ตัวนี้จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับว่าเราในฐานผู้ออกแบบเนี่ยเราเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่เราจะพยายามจะส่งเสริมชุดนี้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราได้รับเกียรติจากทาง UOB นะครับเรามองว่า จากมุมมองของ Green Financing ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย ในมุมมองของสิ่งที่จะต้องทำเรียกว่า implementation คือเราทำหน้าที่นี้เราจะพยายามจะช่วยผลักดัน เพราะฉะนั้นความกังวลของทางผู้ประกอบการ หรือทางแบงก์ก็ดีว่ามองว่าขั้นตอนต่างๆ มันจะมีความยากง่ายอย่างไรจริง ๆ แล้วเราทำให้เห็นแล้วนะครับ ตึกของเราเนี่ยเราเข้าอยู่ตั้งแต่ 2018 เพราะฉะนั้นเราเก็บข้อมูลมาตลอด ที่ผมเล่ามาเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัว EC เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอส่งไม้ต่อให้กับทางดรประดมนะครับ จะเป็นในภาพของ operational carbon ทั้งหมดว่า หลังจากที่เรามีตึกเรามีระบบเข้ามา มีการมอนิเตอร์มีการใช้งานต่างๆเนี่ยเราจะสามารถ ชี้วัดได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมขอส่งให้กับทางคุณพินิธาน
ค่ะ ขอบคุณคุณเรียงสอนนะคะ หลังจากที่เราได้ทราบถึง Embodied Carbon แล้วนะคะ คราวนี้นอกเหนือจากตึกของ EEC ที่เป็นตัวอย่างแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองฟังว่าแล้วตึกของ UOB เรามีการจัดการทั้งสองเรื่องทั้ง Embodied แล้วก็ Operation Carbon ยังไงนะคะ ขอเชิญคุณเกียรติค่ะ
ครับ จริงๆเนี่ยทาง UOB ก็เรามี commitment ในเรื่องของความยั่งยืนที่ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็คือพยายามจะทำให้ตัวตึกของเราเนี่ยหรือว่าตัว asset ของเราที่มีตอนนี้เนี่ยให้มันเขียวให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือเราพยายามจะ adopt philosophy ตรงนี้เพราะเราต้อง practice what we preach เนาะ จริงๆเนี่ย strategy ของทาง UOB ถ้าเกิดเราแยก asset ของเรา อันนี้เดี๋ยวผมจะขอเข้า example ที่ UOB Plaza นะครับ แต่ว่าขอเข้าเรื่องนี้ก่อน ก็คือเราจะมีอยู่ประมาณ 4 approach ด้วยกันนะครับ ก็คือมีตัว green building มี green branch นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยไอ้สองตัวนี้ควบรวมกันเป็น green building operation นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือเป็น green initiative ที่ทาง UOB เองเนี่ยก็คือพยายามทำขึ้นมา มาส่งเสริมมา supplement strategy ของเราต่างๆ ในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ งั้นขอเข้าเรื่องเลยกัน คือ UOB Plaza เนี่ย ก่อนที่มันจะมีตึกนี้ที่เราเพิ่งเปิดเข้าใช้ปี 2022 นะครับ เราต้องมีการทำ deconstruction demolition ก่อน ซึ่งตะกี้ที่ คุณเรียงสอนได้พูดมานะครับ life cycle ของ material หรือของตึกต่างๆ เนี่ย มันคือมันอาจจะมี cradle to gate แต่ว่าของ UOB Plaza เนี่ย ณ ตอนที่เราสร้างตึกเราคำนึงถึงตัว demolition ของของเก่าที่มันอยู่ในสถานที่ตรงนั้น เราก็เลยมีการทำ demolition practice ที่มันค่อนข้างจะ green ถ้าเกิดเทียบกับ conventional ซึ่งเรามีการคำนึงถึงตัว impact ของพื้นที่รอบด้าน เรามีเรื่องของตัว waste ที่มันเกิดขึ้นจาก demolition ตรงนั้น จะเอา waste ตรงนั้นไปเก็บอะไรยังไง เอาไปจัดการยังไงกับมันนะครับผม และพอเข้ามาที่ตัวตึกของเราจริงๆเนี่ย มันก็จะมีประมาณ5 aspect ที่เรา คิดมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือ จะ highlight message ของคุณเรียงสอนเมื่อกี้ว่ามันมีของเรื่องดีไซน์ที่เข้ามา คือดีไซน์ของเราเนี่ยเราพยายามให้ตึกเนี้ยเป็น green building ที่มันมีความฉลาดนะครับก็คือหัวใจหลักของเราก็คือเป็นพวก smart system ต่างๆ นานานะครับไม่ว่าจะเป็นพวก building management system energy management system รวมไปถึงพวก destination lift หรือว่าพวก sensor motion lighting นะครับผมและจริงๆเนี่ยของตึกใน part ของ operation มันจะหนักไปทางเรื่องของ ตัวการปรับอากาศก็คือตัว cooling system ของเรา ครับก็คือทาง UOB Plaza เองเนี่ยก็คือพยายามจะเลือกให้ใช้ equipment ที่มันมี performance ที่สูงมากที่สุด ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ ตัว range ของตัว performance จริงๆเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 0.55 กิโลวัตต์ per ตัน ในของ chiller นะครับก็ ซึ่งถือว่าเป็น performance ที่ค่อนข้างจะดีมากๆ ติดตัวท็อปในประเทศได้เลยนะครับผม และก็มีเมื่อกี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของ embodied carbon emission เราก็มีเรื่องของตัว green material ที่เรา คำนึงคิดเหมือนกันว่าตึกเนี่ยมันจะควรจะต้องมี green material อะไรบ้าง ก็ของเราจะมีเรื่องของ green cement ที่เข้ามา supplement ตัว structure ของเรา มีเรื่องของตัว facade ที่คำนึงถึงเรื่องของ performance ของตึก อันนี้ก็คือจะเป็นการผสมผสานที่เกี่ยวกับ design embodied carbon emission และส่งผลให้ไปมี operational emission ที่มันต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนตึกนี้ก็จริงๆเราก็พยายามให้ได้มากที่สุดเนาะก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราพยายามจะทำตัว Green Mark Certification ซึ่งเป็นตัว certification ที่เอามาเป็น guideline ในการดีไซน์หรือว่าเอามาทำเป็น operate นะครับผม จริงๆ message สุดท้ายของผมเนี่ยก็เดี๋ยวผมขอข้ามแล้วกันว่า เราดีไซน์มายังไง เรา construction มายังไง แต่ว่าถ้าเกิด operation ของเราเนี่ยมันตกไปเนี่ยมันก็ทำให้ตัว green building ของเราไม่ได้ green โดยแท้นะครับ และนี่ก็อันนี้เป็นตัว ฟีเจอร์ของตึกของเราต่างๆนะครับ แล้วก็ท้ายสุดเนี่ยก็คือเป็น decarbonization roadmap ของทาง UOB ทาง UOB เองเนี่ยก็มี asset ประมาณ 200 asset ที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย UOB Plaza เป็นหนึ่งในนั้น เราก็พยายามจะคิดให้มันรอบด้าน ให้มันครอบคลุมไปถึง asset ทุกที่ของเราในประเทศไทย มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่ง part ของทาง operation ให้กับคุณทางดรวรดลนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณคุณกิตนะครับก็จริงๆแล้วของ UOB ครับก็เมื่อกี้คุณกิตบอกว่าของ UOB เนี่ยperformance ประมาณ 0.55 นะก็ถือว่าค่อนข้างดีครับถ้าท่านไหนแบบ นึกภาพง่ายๆกันนะฮะเหมือนแอร์1ตันเนี่ยคล้ายๆแอร์บ้านเราฮะแอร์บ้านเราสัก 18,000 BTU อะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าภาษาวิศวกรรมจะเรียกว่าตันครึ่ง ตึกประมาณนี้ฮะอย่าง UOB Plaza เนี่ยจะมีถ้าพูดถึงตันเนี่ยอาจจะประมาณสัก1,000-2,000 ตันอะไรเงี้ยก็คือแอร์บ้านเรา1,000-2,000 ตัวอะไรเงี้ยคือถ้าเราเปิดแอร์บ้านฮะเราต้องใช้ไฟประมาณ 2,000 กิโลวัตต์สำหรับแอร์ 2,000 ตันอะไรเงี้ยแต่ว่าของ UOB คือเขาใช้ไฟครึ่งหนึ่ง มันประหยัดกว่าเยอะแบบเนี้ยซึ่งตรงนี้ฮะเป็นสิ่งที่เวลาเราทำ operational carbon นะฮะ operational carbon ก็เหมือนว่า พอทางคุณเลียงสอนพูดว่าเอ้ยมันมีเรื่องของ embodied carbon มันคือตอนก่อสร้างนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราจะเรียกในภาษาวิศวกรรมเราเรียกว่า passive design passive design คือคุณก่อสร้างเนี่ยคุณต้องเลือก material คุณจะต้องเลือกเครื่องปรับอากาศเลือกแอร์เลือกทุกอย่าง
มันไม่รู้หาย
แต่สิ่งที่หลังจากนั้นนะพอตึกมันสร้างแล้วอุปกรณ์ติดตั้งแล้วไฟต้องเปิดแอร์ต้องเปิด
ไม่หายหรอก เหมือนเขาเปลี่ยน ใหม่ไหม
มันจะเรียกว่าเราเรียกมันว่า active control
ตอน ที่
ครับคือเราจะขับมันยังไง
เริ่มแรกอะคือมันจะมีกระตุก
ให้มันประหยัดพลังงานเราจะรักษา 0.55 0.65 ยังไงแล้วก็จริงแล้วผมก็มีงานที่เราทำตึก
แล้วพอมา session นี้อยู่ๆก็หายไปเลยไม่
เหมือน commercial หลายๆอย่างเส้นพระราม 4อะไรเงี้ยหลายตึกที่เราทำ 0.5 กว่า 0.6 ถือว่าดีมากผมไปเชียงใหม่ผมเจอ2กิโลวัตต์ต่อตัน
มันก็มี
นั่นคือกินไฟมากกว่าแอร์บ้าน2เท่าแต่เป็นตึกขนาดใหญ่
ปกติยังไม่เจอ
นั่นหมายความว่ากินไฟมากกว่า UOB 4เท่าถ้า UOB จ่ายค่าไฟเดือนละล้านเขาจ่าย4ล้านแต่เขาได้ความเย็นเท่า UOB ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวหลายๆที่สิ่งสำคัญคือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประสิทธิภาพเท่าไหร่ผมไปหลายที่ฮะผมถามเขาว่าคุณมีเป้าหมายในการลดการใช้พลังงานไหมทุกคนมีครับ 3% 5% ผมถามกลับไปแล้วประสิทธิภาพของอาคารคุณเท่าไหร่ นิ่งครับ นิ่งสักพักนึงแล้วเฮ้ยเท่าไหร่วะไม่รู้อะไรเงี้ยซึ่งสำคัญครับซึ่งตรงระบบที่ Autotech ทำครับก็เราก็จะเป็นเรื่องของตัว IoT เรื่องของระบบในการ บริหารจัดการการใช้พลังงานนะครับก็ปัญหาก็เกิดจากเรื่องพวกนี้นะครับก็ตอนนี้มันมีเรื่อง driver ต่างๆเข้ามาใช่ไหมเมื่อก่อนเราจะพูดแบบเฮ้ยโอเคมันต้องเป็น sustain นะต้องมี LEED นะมีเรื่องของคุณภาพอากาศต้องมีเรื่องของ BEL ต่อมามีเรื่องของ IoT เข้ามามีเรื่องของ Smart อะไรพวกนี้ฮะก็แล้วก็เรื่องของ sustainability เนี่ยก็ ทุกวงการก็มีเรื่องของมาตรฐานพวกนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มาตรฐานวันนี้ฮะเมื่อก่อนเนี่ยตึกนะครับสร้างเสร็จ operate ได้โลโก้ฮะตึกเราเป็น LEED นะฮะตึกเราเป็นGreen Mark Platinum Happy ฮะทุกคนมีโลโก้ติดต่อไป Standard ไม่ยอมนะฮะคุณจะต้อง renew และ report ทุก2ปี คุณจะต้องเอา Data จริงๆมา report ว่า 0.55 มันได้ทั้งปีหรือเปล่า หรือมันได้แค่บางช่วงแต่คุณมาบอกเราตอนก่อสร้างอะไรเงี้ยมันจะต้องมีเรื่องพวกนี้นะครับซึ่ง ซึ่ง สิ่งที่ Autotech ทำครับก็ตอนนี้ สิ่งสำคัญก่อนจะเริ่มฮะต้องรู้ operational efficiency นะครับ efficiency เท่าไหร่นะครับเราไม่สามารถช่วยใครลดการใช้น้ำมันของรถยนต์ได้ ถ้าคุณไม่สามารถบอกได้ว่าน้ำมัน 1 ลิตรวิ่งได้กี่กิโล ครับก็ตึกก็เหมือนกันนะครับตึกก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีระบบพวกนี้ฮะถ้าในศัพท์ก็คือเราเรียกว่า chiller plant optimization นะครับทำยังไงให้มันกดจาก 1 กว่านะครับ1กิโลวัตต์ต่อตัน มาลงมาเหลือ 0.6 0.5 0.7 อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีเรื่องพวกนี้แล้วก็ของ Autotech เนี่ยเราทำแพลตฟอร์มที่เป็น IoT นะครับในการที่จะดึงข้อมูลเข้ามาทำ optimization ต่างๆนะครับ ผมว่าในวงการตอนนี้ก็คือในการทำ IoT ฮะการดึงข้อมูลมา monitor control เนี่ยมันค่อนข้างง่าย แต่สิ่งที่ต้องต่อยอดมากกว่านั้นนะครับ เราพูดกำลังพูดกันถึงเรื่องของเฮ้ยเรามี Data แล้วเราต้องมี Big Data ของอาคาร เราต้องเอา Big Data มาสร้าง AI โมเดลที่เข้าใจเครื่องจักร แล้วเราก็เอาข้อมูลพวกนั้นเนี่ยมาทำงานร่วมกันแล้วจะขับมันยังไงให้อุปกรณ์ทำงานร่วมกันมีประสิทธิภาพนะฮะผมนึกง่ายๆเหมือนตึกเนี้ยฮะสมมติเรามี Magic Remote อันนึงให้ช่าง เดินดูเอ๊ะในห้องนี้มีคนประชุมกันหลายคนจะปรับแอร์เท่าไหร่ดี ช่างคนนั้นต้องเก่งมากฮะต้องวิ่งทุกห้องเลย ไล่ปรับ จะทำไงให้ประหยัดพลังงานแต่ในความจริงมันทำไม่ได้ฮะในความเป็นจริงเราต้องเอาข้อมูลมาเอา indoor sensor มาไปดู chiller plant ไปดูสภาพอากาศภายนอกอะไรเงี้ยมันต้องการประมวลผลข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่า พอพูดถึง energy saving หลายๆ คนก็จะพูดถึงว่าติดโซล่าสิ แต่คิดดูนะฮะโรงแรมขนาดใหญ่ใจกลางกรุง มันไม่มีหลังคาให้ติดนะ สิ่งที่ต้องทำคือสิ่งที่อยู่ใต้หลังคาว่าเฮ้ยเราจะ run ระบบให้มันมีประสิทธิภาพยังไงนะฮะผมไปโรงแรมหลาย ๆ ที่ครับเมื่อกี้เหมือน ABC บอกเขาบอกว่าเฮ้ย เรายุ่งกับลูกค้าไม่ได้หลังจากลูกค้าเช็คเอาท์โรงแรมบนเกาะผมไปเกาะสมุยมาฮะ peak ช่วงไม่มีคนอยู่ในโรงแรมฮะ การใช้ไฟ peak ช่วงไม่มีคนอยู่โรงแรมเพราะคน enjoy ชายหาด แล้วก็โรงแรมบอกว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะเรามีคีย์การ์ด แล้วเราคุ้นเคยกับคีย์การ์ดมากี่ปีแล้วครับ ผมว่าตั้งแต่ผมเด็กอะคุ้นเคยคีย์การ์ดและวันนี้ก็ยังเป็นคีย์การ์ดอยู่แล้วเราบอกว่าทำอะไรไม่ได้ เทคโนโลยี Data อาจจะมาช่วยตอบโจทย์ IoT อาจจะช่วยตอบโจทย์อะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ Autotech ทำนะครับก็ผมคิดว่า operational carbon เป็นสิ่งที่ต้องทำตลอดต่อเนื่อง แล้วก็เป็นIoT data เรามาถึงยุค AI ฮะวันนี้ Generative AI มันเก่งมากเลยถามอะไรมันตอบได้ แต่เราจะ apply เทคโนโลยีพวกนี้ไปในข้อมูลอาคารยังไงนะครับ แล้วก็อาคารวันหนึ่งผลิต Data ตึกแบบนี้อาจจะผลิตวันละหลายร้อยกิกะไบต์ แต่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรจากมันเลยก็น่าเสียดายนะฮะแล้วก็ วันนี้มันมี solution พวกนี้ที่เอามาใช้ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ต้องบอกว่า Autotech เป็นหนึ่งในGreen Tech Accelerator Program ของ UOB ในปี 2024 นี้นะคะ จริงๆเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทาง UOB สนับสนุนนะคะ ว่าเราอยากจะมีนวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของ sustainability มากขึ้นนะคะ ทีนี้ขอมา wrap up สั้นๆ เข้าใจว่าเวลาเราใกล้หมดนะคะ เราพูดถึงการว่าเราสามารถทำอะไรกับ segment เรื่องของ built environment ได้แล้วบ้าง สามารถทำอะไรทำกิจกรรมอะไรในภาคอสังหาได้แล้วบ้างเพื่อลดคาร์บอนนะคะ ทีนี้มาถึงว่าแล้วธนาคารช่วยสนับสนุนอะไรบ้างนะคะ วันนี้ธนาคาร UOB มี Sustainable Finance Framework ครอบคลุม 6 กิจกรรมหลักนะคะ เรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์เรามี framework ที่ครอบคลุมอยู่ถึง 3 เรื่องหลักๆนะคะ มีเรื่องของ Green Building นะคะ เราสามารถให้ Project Finance ในเรื่องของการสร้างตึกที่ได้รับ Green Certificate ทั้งที่เป็น International แล้วก็ Local Standard นะคะ TREE ของสถาบันอาคารเขียวเราก็รับได้นะคะ เรื่องที่ 2 Smart City Framework เป็นเรื่องของสินเชื่อเพื่อเมืองอัจฉริยะนะคะ เรื่องของการทำ Energy Efficiency เรื่องของการใช้ Renewable Energy การทำ waste หรือ water management หรือ adaptation ต่างๆนะคะ เราสามารถ finance ได้ เรื่องของ circular economy เรื่องของ trade finance สำหรับผลิตภัณฑ์สีเขียวนะคะ วัสดุก่อสร้างที่ได้รับ Green Certificate เราสามารถช่วย finance ของเรื่องของ trade ได้นะคะ มี Transition Finance Framework สำหรับการเปลี่ยนผ่านสำหรับอุตสาหกรรมหนักนะคะ แล้วก็มีสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนสำหรับภาคเกษตร แล้วก็อาหารนะคะ ทีนี้เรามาโฟกัสในมุมของ real estate นะคะ อันนี้เป็น Green Loan ที่เราเมื่อกี้เรา cover ไปแล้วนะคะ Green Loan สำหรับ Green Building นะคะ นอกเหนือจาก Green Loan แล้วจริงๆ แล้วเรื่องของ Sustainability Link Loan เราสามารถทำได้เช่นกันนะคะ ถ้าสมมติว่าบริษัทมีการตั้งเป้าหมายในการ ลดก๊าซเรือนกระจก เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานในแต่ละปี เพิ่ม Green Building ใน portfolio เพิ่มการใช้ sustainable material หรือว่ามีการจัดการขยะจัดการน้ำจัดการของเสียนะคะ หรือการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานตามที่ Autotech ได้พูดไปนะคะ สามารถนำมาเป็น KPI แล้วก็เป้าหมายในการขอ Sustainability Link Loan กับ UOB ได้ทั้งหมดนะคะ จริงๆจริงๆแล้วสิ่งนี้เลยค่ะ สิ่งที่เราบอกว่าเราสามารถช่วย finance ได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ว่าจะเป็นอาคารเก่าอาคารใหม่ ถ้ามีโปรเจกต์ในการทำ retrofitting เพื่อที่จะให้มีการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น UOB สามารถช่วยท่านได้นะคะ จริงๆการทำทุกอย่างเนี่ยเรามีการ ดึงต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เริ่มเป็นที่นิยมนะคะ เราดึงกิจกรรมพวกนี้ออกมา พัฒนาเป็น solution ทางการเงินนะคะ มีเรื่องของ U Solar Program U Energy Program U Drive Program นะคะ วันนี้ขอพูดเร็วๆ U Solar Program นะคะสำหรับ UOB เราสามารถ finance ได้ทั้ง value chain นะคะ ไม่ว่าคุณจะ เป็น contract เป็น developer เป็น contractor เป็น EPC contractor เป็น supplier หรือเป็น end user นะคะ สามารถขอสินเชื่อเรื่องของ U Solar กับ UOB ได้ทั้งหมดนะคะ ปัจจุบันเรามี 35 U Solar Partner across Southeast Asia นะคะ ในประเทศไทยตอนนี้มี 7 รายแล้วนะคะ ท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ UOB หรือว่า search UOB U Solar เพื่อจะดูข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องนี้ได้นะคะ อีกอันหนึ่ง U Energy คอนเซปต์เดียวกันค่ะ เรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานของแต่ในอาคารแต่ละแบบนะคะ UOB สามารถ finance value chain ทั้งหมดได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น ESCO Service Supplier หรือ End User นะคะ ปัจจุบันเรามี 10 ราย U Energy Partner ในประเทศไทยนะคะ เรายัง keep adding นะคะ ถ้าท่านต้องการจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ ดูในเว็บไซต์ของ UOB ได้ค่ะ จริงๆ นอกเหนือจากนี้นะคะ ขอฝากเรื่องสุดท้ายค่ะ จริงๆ เรื่องทุกวันนี้เข้าใจว่าเราทราบกันแล้วแหละว่า sustainability เรื่องของการจัดการด้านความยั่งยืนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ awareness มีแล้วคำถามคือแล้วเราจะเริ่มจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะ UOB มีการพัฒนา UOB Sustainability Compass นะคะ ร่วมกับ PwC นะคะ เป็นออนไลน์ questionnaire ง่ายๆ 14 ข้อนะคะ ท่านสามารถเข้าไปตอบ yes no คำถามไม่ยากค่ะ สิ่งที่ท่านจะได้รับคือ report ที่จะออกมาเป็นเรื่องของ actionable step ว่าตามระดับในเรื่องของความยั่งยืนของบริษัทท่านนะคะ ว่าท่านอยากจะสามารถมีเราจะต้องเริ่มยังไง เราควรจะทำอะไร engage กับใครได้บ้างนะคะ หลังจากนี้ UOB จะมีเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของเพิ่ม ecosystem partner เข้ามาเรื่อยๆ เพื่อให้ SME สามารถปรับตัวในเรื่องนี้ได้อย่างดียิ่งขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนี้เรายังมีเรื่องของการให้ความรู้ในเรื่องของแต่ละ segment นะคะ QR code นี้สามารถลิงก์เข้าไปที่ UOB เว็บไซต์แล้วก็จะมีอย่างเรื่อง embodied carbon เรื่องของ operational carbon นะคะ เราจะมี report ที่จะ cover ให้อยู่นะคะ สุดท้ายนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะสำหรับ การลดคาร์บอนในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็ อยากจะฝากว่าธนาคาร UOB พร้อมที่จะเดินไปกับท่านในเรื่องนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ